สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการรีวิว Power Invertor กันครับนี่เป็น Power Invertor ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็น Power Invertor ที่ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ นี่ครับมันจะบอกอยู่ สิบสอง โวลต์ แล้วก็ความถี่ที่มันจะได้ก็คือจะได้ ห้าสิบ เฮิรตซ์ครับ คือตัวเนี้ย อินเวอร์เตอร์ตัวเนี้ยมันจะทำหน้าที่แปลงไฟจาก สิบสอง โวลต์ ให้เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์จากไฟ ดี ซี นะ มันมีบอกอยู่ที่หน้ากล่องเลย ดี ซี ก็ไฟกระแสตรงอะไฟพวกแบตเตอรี่ต่างๆอะแปลงจาก สิบสอง โวลต์ ให้เป็น เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ก็คือไฟบ้าน ไฟบ้านเรา ก็อันตรายนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ คือไฟมันจะสูง ตัวนี้ผมได้มาในราคา สี่ร้อยหกสิบห้า บาท แล้วก็ค่าส่งอีกประมาณ สี่สิบ บาท ก็รวมๆแล้วก็ประมาณ ห้าร้อย บาทครับ สั่งใน Shopee มาก็เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวให้ให้ดูกัน ผมได้ต้องต่อแล้วแหละ เรามาดูสเปคกันก่อน สเปคของมันนี่ มันบอกว่า ดี ซี Input สิบสอง หรือ ยี่สิบสี่ โวลต์ ตอนเราซื้อเราต้องไปเลือกให้ตรงนะ ก็ส่วนใหญ่มันก็จะขายแค่ สิบสอง โวลต์เท่านั้นแหละ ส่วน Output ก็นี่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์ หรือว่ามันสามารถเป็น หนึ่งร้อยสิบ ก็ได้ หกสิบ เฮิรตซ์ แต่ว่าเราต้องซื้อให้มันตรงรุ่น เนี่ยแหละ ให้ตรงรุ่นก็คือตัวนี้ ให้ตรงรุ่นที่มันขีดขีดบอกตรงนี้ แล้วสเปคตัวนี้จะอยู่ที่ ห้าร้อย วัตต์ ห้าร้อย วัตต์ น่าจะเป็น ห้าร้อย ห้าร้อย วัตต์พีคอะ ใช้เต็มๆ ไม่แน่ใจนะครับ ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่า ห้าร้อย วัตต์น่ะ แต่ว่าผมคิดว่าผมใช้ได้สัก สองร้อย สามร้อย วัตต์ ก็โอเคแล้ว เนี่ย ก็ด้านหลังมันก็บอกว่าเหมาะจะใช้กับนี่สว่านก็ได้ หม้อหุงข้าวก็ได้นะ หม้อหุงข้าว แล้วก็นี่อะไรวะ กระติกน้ำพัดลมทีวีคอมพิวเตอร์ได้หมดเลย แต่ว่าสเปคมันก็ได้แค่นี้แหละ ห้าร้อย วัตต์ อย่าไปใช้เกินกว่านี้ครับ ใช้กับแอร์ไม่ได้แน่นอน หรือว่าพวกสว่านไฟฟ้าสูงๆอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้ ฮีเตอร์ที่แรงๆก็ไม่น่าจะได้ครับ ตัวนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าหม้อหุงข้าวน่าจะเป็นหม้อเล็กๆ กระติกเล็กๆ น่าจะได้อยู่ อืม ก็ไม่มีอะไรเลย แกะดูดีกว่า แกะดูก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ มีสายคีบแบตให้ แล้วก็ตัวกล่องมันหนึ่งอัน แล้วก็มีใบรับประกันให้ด้วยนะ อันนี้คือผู้ผลิต ผู้ผลิตเขา ไม่ใช่ผู้ผลิตหรอก ผู้ขายเขารับประกันให้ ผมซื้อวันที่ยี่สิบหกเนี่ย ขนาด ห้าร้อย วัตต์ เขาก็ประกันให้ หนึ่งเดือน <laughs> เขาขีดช่องประกันให้ผมหนึ่งเดือน เออ หนึ่งเดือนก็หนึ่งเดือนวะ อืมครับ ไม่ได้ไม่ได้ประกันหนึ่งปีนะครับ ตัวนี้ประกันให้หนึ่งเดือน ไม่เป็นไรครับ หนึ่งเดือนก็หนึ่งเดือน ก็อันนี้ก็จะเป็นคู่มือของมัน คู่มือก็จะมีภาษาจีนกับภาษาอังกฤษ นี่ ไม่ค่อยได้อ่านหรอกภาษาอังกฤษก็อะไรก็รู้มันก็บอกแค่สเปคสเปค จริงๆมันก็ไม่มีอะไรหรอก จริงๆน่าจะมีรูปภาพหน่อยนะ ไม่มีแต่ตัวหนังสือ เพราะมันมีแต่ตัวหนังสือทำให้เราไม่ค่อยอยากจะอ่านมัน อืม ก็มันก็พอที่จะอ่านได้บ้าง คือคู่มือมัน common นะเนี่ยฮะ common ก็คือมันใช้ได้หลายรุ่นเลย ตั้งแต่ หกสิบ วัตต์ถึง ห้าพัน วัตต์เลย คู่มือมันบอกมาหมดเลย โอเค คู่มือเราไม่สนใจ เรามาสนใจตัวเครื่องกันดีกว่า เก็บนะกล่อง ก็เรามาดูตัวมันเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะงัดให้ดูด้วย นี่ครับ ห้าร้อย วัตต์ อืม ห้าร้อย วัตต์ ไม่รู้ว่าวัตต์ขี้โกงเปล่า เพราะว่ามันแปะเป็นกระดาษธรรมดามากเลย สามารถแกะ แกะทิ้งก็ได้ ก็ตัวมันก็จะมีฟิวส์ให้หนึ่งอัน โดยสเปคของฟิวส์ก็เท่าไหร่ก็ไม่รู้ เดี๋ยวแกะดูก่อน แกะไงวะ หรือว่ามันต้องไขสกรูก็ไม่รู้ครับ จริงๆฟิวส์มันน่าจะแกะดูได้นะ โอเค แกะได้ ฟิวส์อยู่ที่ สี่สิบ แอมป์ครับ ฟิวส์อยู่ตรงนี้ไม่เป็นฟิวส์สิบสองโวลต์ สี่สิบ แอมป์ ตัวนี้ แล้วก็มีขั้วต่อ นี่ แล้วก็มีพัดลมให้หนึ่งตัวครับ ตัวนี้มีพัดลมหนึ่งตัว ผมต้องต่อแล้วแหละ พัดลมดัง แล้วก็ฝั่งนี้ครับ มีสวิตช์ปิดเปิด สวิตช์ on off มี ยู เอส บี ให้หนึ่งช่อง แล้วก็มีปลั๊กไฟ สองร้อยยี่สิบ เป็นปลั๊ก common ครับ เสียบขาไหนก็ได้ค่ะ แบบคือ universal อ่ะ ก็คือสามารถเสียบขาแบนก็ได้ ขาปลั๊กขาแบนก็ได้ หรือว่าปลั๊กขากลมก็ได้ ยังไงเดี๋ยวก็มาลองให้ดูกัน นู่นเห็นเห็นไกลๆนู่นก็อินเวอร์เตอร์เหมือนกันนะครับ นี่ แต่ตัวนี้แค่สองร้อยวัตต์ อืม อันนี้ อันนี้รีวิวไปก่อนหน้านี้ละ อันนี้ผมจะไว้ใช้กับที่จุดบุหรี่รถยนต์ มันคือฝั่งนี้มันเป็นที่เสียบสายจุดบุหรี่รถยนต์ ไอ้ตัว ไอ้ตัวนี้ไม่สนใจนะ นี่ผมต่อกับอันนู้นไว้ ต่อกับกล่องผมไว้ อันนี้ไม่ต้องสนใจ เราสนใจตัวนี้อยู่ เพราะตัวนี้รีวิวไปแล้ว โอเค เรามาดูตัวนี้กัน เดี๋ยวผมประกอบลองให้ดู ว่ามันจะได้สักกี่วัตต์ มันจะทำงานประมาณไหน ก็เดี๋ยว พอดีผมเตรียมแบตไว้แล้วแหละ แต่ว่าแบตผมมีแค่สิบ สิบสามโวลต์นะ ก็น่าว่าจะ ก็คงใช้ได้แหละ เพราะว่าสเปคมันบอกว่าที่ ยี่สิบสี่ โวลต์ ตัวแหวนมันให้มาสอง สองวงนะ จริงๆมันต้องใส่อย่างนี้ข้างล่างอัน แล้วก็ข้างบนอันหนึ่ง แล้วก็ไขมัน เพราะว่ามันจะได้หน้าสัมผัสที่มัน ที่มันจะ ไอเนี่ย คือหน้าสัมผัสเพื่อจะโดนไอตัวตัวสกรูมันเยอะๆนี่นะเวลาใส่ต้องอย่างนี้นะ เมื่อกี้ผมใส่ฟิตคือมันมีแหวนสองอันสองตัวแล้วก็เอาแหวนตัวหนึ่งไว้ข้างล่างแล้วก็เอาอันนี้วาง แล้วก็แหวนอีกตัวหนึ่ง ทับมัน แล้วก็ไข อย่างนี้จะดีกว่า อืม โอเคเรามาลองกันดีกว่า โดยผมจะลองกับตัวแบตเตอรี่ตัวนี้ครับเป็นแบตเตอรี่ น่าจะเป็นแบตของรถยนต์อ่ะเนี่ยตัวนี้จะเป็นสิบสองโวลต์คือก้อนละ ก้อนละสาม สามจุดสองโวลต์แต่ผมมีอยู่สี่ก้อนแล้วก็เอามาต่อ บี เอ็ม เอส ต่ออะไรเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ครับมันจะอยู่ที่สิบสองโวลต์หนึ่งร้อยแอมป์นะ นี่ครับหนึ่งร้อยแอมป์เป็นแบตมือสองครับได้มาจากใน Shopee ได้มา สองพันเจ็ดร้อย อืม สองพันเจ็ดร้อย แต่ว่ามันไม่แถมไอ้บัตบัตวายตัวนี้ให้ไม่ได้แถมนะผมต้องไปซื้อทองแดงมาแล้วก็เอามาตัดต่อเอง อันนี้ก็ไม่แถมนะ บี เอ็ม เอส บี เอ็ม เอส ก็ไม่ได้แถมอันนี้ บี เอ็ม เอส น่าจะมาอยู่ประมาณสี่ร้อยอ่ะตัวเนี้ย ก็รวมๆแล้วทองแดงผมซื้อมาต้องสองร้อย แล้วก็ซื้อ บี เอ็ม เอส อีกอีกสี่ร้อยก็เป็นหกร้อยรวมแบตอีกประมาณ สามพัน ก็ประมาณ สามพันหกร้อย ครับตัวนี้ สิบสองโวลต์หนึ่งร้อยแอมป์ โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองกับตัวนี้ดีกว่านี่ โอเคผมต่อไปแล้วผมจะคีบตรงขั้วมันเลยนะ ผมจะคีบที่ขั้วแบตไปเลย อันนี้ขั้วลบ ต้องหนีไปถูกขั้วด้วยนะครับ ส่วนนี้ขั้วบวก พอเดี๋ยวเชือกผูกไว้ผมไม่มีอะไรรัดกันเลยเดี๋ยวเอาแบตแล้วก็เชือกผูกไว้ ต่อให้ถูกขั้วมันโอเคบวกบวกลบลบ นี่ ตัวนี้มันจะมีเสียงด้วย ปิดไว้ท่าหน่อยอย่างนี้ ให้มันสูงหน่อย นี่ครับ มันมีสวิตช์ปิดเปิด นี่พอปิดมันก็จะมีเสียงร้อง แล้วก็เปิด ยู เอส บี นี้ใช้ได้นะแต่ไม่รู้ว่ากี่โวลต์กี่แอมป์ห้าโวลต์อยู่แล้วแหละแต่กระแสไม่รู้เท่าไหร่ ส่วนมันมีจะมีไฟสีเขียวกับสีสีแดงสีแดงไม่รู้เหมือนกันนะ ยังไงฟิวขาดหรือเปล่าก็ไม่รู้มันถ้าคิดว่าถ้าฟิวขาดสีแดงน่าจะติด ไม่ชัวร์นะครับผมยังไม่เคยลองโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองกันโดยผมมีมิเตอร์ด้วย ลองเอามิเตอร์เสียบเข้าไป เอาได้เปล่าวะเนี่ย หลวมจังเลย อืม มิเตอร์เสียบเข้าไป เพื่อจะวัดไฟครับ ตัวนี้จะเป็นมิเตอร์เหมือนเนี่ย ก็ตอนนี้ วัตต์มันไม่ขึ้นครับ ส่วนโวลต์ โวลต์มันก็ไม่ขึ้นเหรอ กดยังไงวะ สองร้อยยี่สิบโวลต์ครับ เป๊ะเลย โอ้โห มัน มันออกแบบมาพอดีเกิน สองร้อยยี่สิบโวลต์ ส่วนวัตต์มันยังไม่ขึ้นนะ โวลต์กับแอมป์ เดี๋ยวผมจะลองต่อพัดลม เห็นพัดลมสีส้มๆผมอ่ะ อยู่ตรงนู้น พัดลมสีส้มๆนู่น ดำๆหน่อย <laughs> พัดลมเขอะมากเลย โอเค เดี๋ยวเราปิดก่อน พัดลมมันดังเนาะ เนี่ย ผมไม่ชอบตรงลำโพงพัดลมเลย พัดลมดังมากเลย ถ้าเราเอาไปใช้งานเงียบๆกลางคืน ผมคงจะรำคาญเสียงพัดลมเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองเสียบไฟดูนะครับ ว่ามันจะ ใช้งานได้เท่าไหร่ แต่พัดลมน่าจะประมาณร้อยวัตต์ นี่พัดลมหมุนแล้วข้างหลัง เดี๋ยวดูว่ามันจะกินไฟเท่าไหร่กี่วัตต์ นี่ครับ แล้วทำไมไฟไม่ขึ้น มันขึ้นว่าคำว่าโหลดอะไรวะเนี่ย นี่ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าวัตต์ ตอนนี้กินไฟหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าวัตต์ เดี๋ยวผมจะไปลองเปิดเบอร์แรงๆเลย แป๊บหนึ่ง เอาพัดลมเบอร์แรงๆไปเลย เบอร์สาม ป้าบป้าบ ปูดไปเลยนี่แถวนี้ เอาพัดลมไปเบอร์แรงๆนะครับ กินไฟอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าวัตต์ ใช่ไหม เดี๋ยวลองเอาเอาปลั๊กออก ไม่ใช่เว้ย มันคืออะไรวะ อ๋อไม่ใช่มันค้างครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเช็คใหม่ เอาใหม่ครับ เดี๋ยว มิเตอร์ผมเอ๋อครับ แกะเทปนี้ออกเลย หนึ่งร้อยยี่สิบ นี่ อันนี้ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่วัตต์ เอาออกมันต้องเป็นศูนย์ มันต้องตก เห็นไหม ก็คือตอนนี้พัดลมผมกินไฟอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ก็ใช้งานได้ สบายๆ นี่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า วัตต์เลย ก็ถือว่า โอเคนะ ใช้งาน สเปคมัน ห้าร้อย วัตต์ไง แต่ผมว่าเอามาเปิดอย่างเงี้ยมันก็ รุนแรงแล้ว แต่ถ้าอยากให้แรงจริงๆ เดี๋ยวผมจะเอาหัวแรงแล้วกัน แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเอาอุปกรณ์ที่เอามาให้เทสดึงวัตต์ดูอีกรอบหนึ่ง แต่กลัวฟิวจะขาดเหมือนกัน ไม่เป็นไรครับ จะลองให้ดู ตอนนี้กินไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ใช่ไหมเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ วัตต์ เดี๋ยวผมจะเอาหัวแรงมาเสียบอีกครับ หัวแรงตัวนี้ จะ โอเคครับ เมื่อกี้กล้องแบตหมดครับ มาต่อกันครับ ไม่ใช่กล้องแบตหมดดิ memory เต็ม กล้องกล้องมือถือ memory เต็มครับ มันเลยตัด เดี๋ยวผมจะเอาหัวแรงตัวนี้มาเสียบอีกตัวหนึ่ง โดยหัวแรงตัวนี้มันจะกินไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์ เห็นไหม มันบอกอยู่ นี่ หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์ เวลาเรากดนะ ถ้ากดน่ะจะได้หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์ มันเนี่ยกด แต่ถ้าไม่กดน่ะมันจะกินอยู่ที่ยี่สิบ วัตต์ เดี๋ยวเราจะมาลองกันว่าได้เท่าไหร่ ตอนนี้คือเราเราต่อกับพัดลมไปหนึ่งตัวแล้วนะ พัดลมตัวนู้นนู่น พัดลมข้างหลังอะเย็นเลยทีเนี้ย มันกินไฟอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์แล้ว แล้วเดี๋ยวผมจะเพิ่มปลั๊กไปอีกข้างหนึ่ง จะดูว่ามันจะกินเท่าไหร่ นี่ครับ ตอนนี้ก็ ไปเท่าไหร่ละ หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์แล้วครับ เนี่ย ตอนเนี้ย มันในจออ่ะ มันมองไม่เห็นเท่าไหร่ครับ มันหนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์นะ จอมัน มืดๆไปหน่อย มันโดนปลั๊กบังด้วย นี่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด วัตต์ละ เห็นไหม เอาให้เห็นแบบลางๆแล้วกัน เดี๋ยวผมจะลองกดดูนะ ปั๊บ เดี๋ยวพอกดขึ้นไปมันขึ้นไปสองร้อยวัตต์เลย พัดลมถึงกับหมุนช้าลงเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกดค้างสักแป๊บหนึ่งเนี่ย เนี่ย ตอนนี้กินไปสองร้อยหกสิบเก้าวัตต์ เนี่ยครับสองร้อยห้าสิบละ เนี่ย สองร้อยสี่สิบวัตต์ ก็ถือว่า ได้อยู่นะสองร้อยกว่าวัตต์ ผมไม่มีไม่อยากต่อมากกว่านี้แล้วครับ เพราะว่าผม พอใจกับสเปคที่กินไฟอยู่ สองร้อยห้าสิบ วัตต์แล้ว ครึ่งหนึ่งของสเปคมันน่ะ ก็คือพัดลมตัวนู้นน่ะกินหนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ใช่ไหมหัวแรงตัวนี้กินอีกร้อยวัตต์เนี่ย พอกดแล้วก็ ปึ๊บเนี่ยขึ้นไปถึงสองร้อยกว่าวัตต์เห็นไหมจอนี้นะ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จของผม ผมพอใจกับสเปคของมันแค่นี้แหละครับ อืม ก็เดี๋ยวไงเรามาดูข้างในกันดีกว่า พอแล้ว แต่ผมไม่ชอบอยู่อย่างหนึ่งเรื่องพัดลมมันนี่แหละ เดี๋ยวน่าจะ น่าจะลอง modify ใหม่หาพัดลม ตัวที่มันใหญ่กว่านี้น่ะ คือผมอยากได้พัดลมตัวที่มันใหญ่กว่านี้เสียงมันจะได้เบากว่านี้ไง ตอนนี้พัดลมมันแรงมากเลย ตัวมันเล็กไง แล้วมันก็เลยดัง มันมีเสียงด้วย เนี่ย อีด เนี่ย ได้ยินไหม เสียงพัดลมนี่แหละ ถ้าปิดนะ ถ้าปิดนี่เงียบเลย ผมว่ามันจะรำคาญเกิน อืม เนี่ย โอเคนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะลอง ดูวงจรข้างในมันดีกว่าว่า มันเป็นแบบไหน นี่ ตรง ตรงหัวคีบมันก็อุ่นๆเหมือนกันนะ หัวคีบมันใหญ่อยู่ อืม โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่าว่า มันเป็นแบบไหน ผมไม่สนใจหรอกประกงประกันน่ะ ผมจะแกะให้พวกคุณดูเลยแหละ ว่ามันเป็นยังไง เพราะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าข้างในมันเป็นแบบไหน ขั้นแรกเราแกะไอ้นี่ออกก่อน อืม แกะแล้วก็ไขคืน ไขคืนไปก่อน นี่ครับ แกะสายไฟออกก่อน เดี๋ยวเราจะดูข้างในว่ามีอะไรกันบ้าง กับสเปคของมัน คุ้มไม่คุ้มเราดูข้างนอกอย่างเดียว เดี๋ยวเราไม่รู้นะครับ เราต้องงัดดูข้างในมัน ว่าข้างในมัน มีอะไรกันบ้าง เริ่มต้นด้วยหาจุดยึดสกรูก่อน สี่ตัว จัดดีครับ ไขไขไข อืม ตอนนี้กำลัง กำลังทำกล่อง power box ไง ผมก็เลยต้องซื้อพวกอุปกรณ์อย่างนี้ ก็หมดไปหลายเหมือนกันนะ รวมๆแล้วน่าจะประมาณ สี่พัน ห้าพัน แหละ เพราะกล่องแค่กล่องไอ้ตัวเนี้ย กล่องพลาสติกเนี่ยใบละพันเลยนะ ก็ผมน่าจะหมดประมาณ ห้าพัน ได้ ในการทำ power box ตัวนี้ แต่ถ้าซื้อสำเร็จจริงๆ เขาก็มีขาย มันก็ มันก็หลักพันมันก็มีนะ หลักหมื่นก็มีนะ แต่หลัก แต่มันจะได้กระแสน้อยกว่านี้ คือ power มันจะได้น้อยกว่านี้ แต่ว่ามันสวยกว่า ถ้าเราไปซื้อสำเร็จนะ มันทำสวยกว่า เราทำเองอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ โอเคครับ เดี๋ยวเราแกะให้ดูว่ามันมีอะไรกันบ้าง แกะหมดแหละ ผมไม่สน ไม่สนใจมันหรอก ประกงประกันอะแต่ว่ามันไม่ไป ไม่แปะประกันไว้ มันไม่ ไม่แปะประกันนะ ผมก็เลยสามารถแกะดูได้ ผมก็ไม่รู้นะว่ามัน มันจะเสียง่ายหรือเปล่า แต่ว่าดูยอดขายของร้านค้ามันอะ มันขายไปเป็นพันชิ้นแล้วนะ ไอ้ตัวเนี้ย ถ้ามันไม่ดีจริงมันคงไม่ขายได้หลักพันหรอก ผมว่ามันต้องดีมั่งแหละ อันนี้ คิดเองนะ ไม่รู้ว่ามันดีจริงหรือเปล่า เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมต้องทดลองใช้ก่อน แล้วก็จะได้รู้ว่ามันดีหรือไม่ดี เดี๋ยวไง ถึงไงผมก็เอามาผมก็ต้องแกะอยู่แล้วแหละ เพราะว่าผมจะเอาปลั๊กมันมาใช้ และสวิตช์ผมก็ต้องต่อแยกใหม่ มันก็ต้องแกะอยู่แล้ว ก็ถอดออกมา แล้วก็แผ่นนี้ถอดออกมาได้ ก็วงจรก็ถือว่า ดีไม่ดีก็ไม่รู้นะ สายไฟข้างนอกมึงจะเส้นใหญ่มาเพื่อเนี่ย คือไฟข้างนอกมาเส้นใหญ่ พอมาอยู่ในนี้ก็เป็นเส้นเล็ก เล็กลงก็จะเป็นคอขวดตรงนี้อยู่ดี และขั้วบวกขั้วลบไฟยังใช้สายสีแดงทั้งคู่อีก แปลกเหมือนกัน แล้วตรงนี้ นี่ แทนที่ข้างในจะทำสายไฟเป็นสี สีดำสีแดง ดันใช้สีแดงทั้งคู่เลย อืม แล้วก็ขั้วมัน <laughs> หลักการมันทำแบบโอ้โห ดู อืม นี่ครับ มันก็ต่อ ต่อตรงกันอย่างนี้ไปเลย ขั้วนี่มาต่อนี่ไปเลย ผ่านฟิว ต้องมีฟิวอยู่แล้ว เนี่ยพัดลมเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน เดี๋ยวค่อย ค่อยหาพัดลมที่เสียงเบาๆมาเปลี่ยน เพราะว่าเวลาเราใช้วัตต์สูงๆนะ ไอ้ตัวเนี้ยแหละ เนี่ย อันนี้ body มันเนี่ย มัน มันต้องระบายความร้อนไง ก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคิดดูว่าจะเอาไง ผมอาจจะไม่ใช้พัดลมตัวนี้หรอก เอาพัดลมตัวใหญ่ๆเลย มาวางเป่าไอ้ตัวเนี้ย อืม ส่วนปลั๊กนี่ก็เดี๋ยว คงถอดออก แล้วก็เจาะยึดเนี่ย เจาะยึดสักที่หนึ่ง อืม กับกล่องนี่แหละ นะ ส่วนวงจรมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับเนี่ย ฝั่งนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นทรานซิสเตอร์หรือเป็น MOSFET อะไรก็ไม่รู้สี่ตัว อยู่ด้านนี้ยึดกับ heatsink ระบายความร้อน ส่วนฝั่งนี้ก็ยังก็มีอีกนะครับ ฝั่งนี้ก็มี มีด้วยเช่นกัน ที่มันระบายความร้อนนะครับ ไม่แน่ใจว่าตัว ไอ ซี มันอยู่ตรงไหน เหมือนมันอยู่มันอยู่ใต้เนี้ยเนี่ย มันอยู่ในไอ้พลาสติก ซิลิโคนอะไรเนี่ย เนี่ย มันห่ออยู่ในเนี้ย เนี่ย อีกสามตัว แล้วก็ยึดติดเพื่อระบายความร้อนกับฝั่งนู้นเลย แล้วก็จะมีพวก ไอ ซี พวกนี้น่าจะเป็นพวก ไอ ซี ที่เอาไว้ control step up อ่ะ เนี่ย ตัวเนี้ย ส่วนของดีไม่ดีวัตต์สูงไม่สูง ขอให้ดูที่หม้อแปลงนะ หม้อแปลงยิ่งลูกใหญ่อะ วัตต์ วัตต์มันก็จะสูงกว่า อันนี้ลูกไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่ ลูกนิดเดียว อืม ก็คงตาม ตามราคามันมั้ง มี R-Fill ด้วยตัวหนึ่ง R-Fill ตัวเบิ่มเลย อยู่ตรงนี้ และที่เหลือก็จะเป็น capacitor ต่างๆ อืม ใช้งานไปนานๆ capacitor ก็อาจจะแห้งจะอะไรก็ ก็ลองดูแล้วกันครับ เนี่ยวงจรก็จะมีแค่ประมาณนี้แหละ เนาะ ยังไงเดี๋ยวลองประกอบ ค่อยประกอบ กันอีกรอบหนึ่งครับ โอเคนะ คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับ ส่วนใครจะไปหาซื้อก็ Shopee Lazada ครับ ไปลอง search คำว่า Inverter Inverter Power ห้าร้อย วัตต์ มันก็จะมีขายหลายร้านเลย ราคาก็ไม่เท่ากันหรอก ก็จะอยู่ประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทถึง ห้า ห้าร้อย เนี่ย ราคาจะอยู่ประมาณ สี่ร้อย ถึง ห้าร้อย ครับ ก็ไปลองเลือกเอา ตอนแรกผมว่าจะเอาพันวัตต์ ผมก็กลัวตัวมันจะใหญ่เกิน กลัวมันจะใส่กล่องไม่ได้ ก็เลยเอาแค่ ห้าร้อย วัตต์พอ เพราะว่าผมกลัวจะมีปัญหาเวลาผมเอามายัดกล่อง ผมก็เลยเอาแค่ ห้าร้อย วัตต์ ก็ ห้าร้อย วัตต์ก็ถือว่าโอเคแหละ อืม เอามาใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปก็คงจะไม่เกิน ห้าร้อย วัตต์หรอกเนาะ เดาเอา ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณ สองร้อยสามร้อย วัตต์นั่นแหละ ก็คิดว่าน่าจะใช้งานได้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ